สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกฝรั่งเศสเจอกับโครเอเชียครับ แข่งในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับ ฝรั่งเศสนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ชนะมาแล้ว สาม เกมติดครับ เกมล่าสุดก็เสมอออสเตรียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งความพร้อมในเกมนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับ นักเตะก็อยู่กันครบแหละ เกมนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับ จะมีก็แต่กองเต้ที่ยังไม่สมบูรณ์ เกมนี้ก็น่าจะพลาดอีกเกมหนึ่งแหละ ก็ต้องรอดูครับว่าฝรั่งเศสจะใช้ใครบ้าง เอ็มบัปเป้ เอ็นคุนคู เบนเยแดพวกนี้แนวรุกก็น่าจะใช้ชุดนี้แหละ ส่วนทางฝั่งของโครเอเชียครับ เกมที่แล้วเนี่ยชนะเดนมาร์กมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ตัวเก่งๆก็พร้อมลงสนามหมดเลยครับ ลูก้าโมดิช โควาซิช นิโคลาวลาซิชพวกเนี้ย อังเดคามาลิต ตัวของโครเอเชียก็ค่อนข้างพร้อมเหมือนกันครับ แต่วันนี้คือถ้าฝรั่งเศสไม่ชนะ วันนี้ก็ไม่รู้จะชนะวันไหนแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้อย่างน้อยๆฝรั่งเศสชนะได้ครับ ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาหน่อยแหละ วันนี้ก็เลยชอบแล้วก็เชียร์ฝรั่งเศสครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ